มาเอาอีกครั้งเลยเนาะจะมาเล่นกันในมินิเกมของ สำหรับ Bed Wars กันเลยนะครับนี่ครับโอ้ยเอียนเลย นี่คือในมินิเกมสำหรับ Bed Wars กันเลยครับโอ้ยเอียนลง มินิเกมสำหรับมินิเกมที่มีชื่อว่า Bed Wars กันเลยนะครับ เดี๋ยว Bed Wars ครับไปแล้วโอ้ล่วงแล้วท่าน ตอนนี้16 วิกันแล้วนะก็นั่งรอกันแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนเราได้อยู่ทีมอะไรครับ เราได้อยู่ทีม green ทีมเขียวกันเลยนะครับเราได้อยู่ทีมสีเขียวพี่อย่าเปิดเสียงดังอัดคลิปอยู่ทีม green เลยนะครับเขาครับแล้วนะ โอ้โหด่านนี้แบบนี้ผมชอบมากๆครับ แล้วก็นั่งรอกันนะครับแล้วก็ ไม่มีของสักก้อนเลยโอ้ยอย่าแย่งกันสิ แล้วก็เอาของนั่นก่อนเลยนะครับโอ้โหเราไม่ได้อีกสักก้อนแล้วครับขณะนี้ครับจังหวะนี้ แล้วก็ไปเอาเหล็กที่ครับรอแล้วครับจังหวะนี้ เรามาเอาเหล็ก อย่าเปิด เรามาเอาเหล็กกัน แล้วก็มานี่กันเลยนะ มันติดลิขสิทธิ์ มันติดลิขสิทธิ์เสียตังค์ ก็ยังทุบจังเลย เอ้ย โอ้ถ้าเกิดทุบได้นี่ก็จะดีใจมากๆอุ๊ย เหล็ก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 เราจะเอาเหล็กเราจะเอาเหล็ก จะเอาเหล็กเราจะเอาเหล็กเราจะเอาเหล็ก โอเคไป ฝั่งนู้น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 อย่าแย่งกูอย่าแย่งกูอย่าแย่งกู ไป เย่ สองก้อนแล้ว ก้อนที่สามของเราอยู่ตรงนั้นก้อนที่สามของเรา ได้ก้อนที่สามแล้ว ตอนนี้จะมาแลกอันนี้ก่อนดีกว่า จะมาแลกชุด แลกชุดกันก่อน เสื้อกางเกง เรายังจะไม่แลกนะเราเก็บไว้ก่อน เราอันนี้เลยแลกบล็อกก่อนเลย
พี่เป้ต้องออกแต่เช้าทุกวันเซ็งมันก็เครียดไง
โอเคครับเราก็ได้แล้วเราจะไปหยิบเหล็กกันเลย
มันต้องออก เมืองฟ้ายังไม่สว่างเลย
ไปครับ ครับ
ยิ้มเลย
โอ้โหทางนี้
ไม่สว่าง
เหล็กเราเลยครับ
ก็เป็นห่วงนะมาเดินมืดๆตอนเนี้ย ต่อไป
เหล็กอยู่7ก้อนสามารถแลกชุดเพชรได้กันเลยนะ
หลังบ้านเราเนี่ย
ก็จะไปแลกชุดเพชรกันเลยนะครับ
ยังไม่
เฮ้ยใครตายไปวะ
ยังไม่ทำอะไร รู้อยู่
8ก้อน
ทำที่อื่นให้หมดเลยไม่เหลืออะไรไม่มีทีหลัง
9ก้อน
คือทางนี้
จะต่อไปนี้เลย
ตรงเรา
ปึ๊บ
ปล่อยไว้ก่อน
ปึ๊บ ปึ๊บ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 
ไอ้พวกนี้ชะล่าใจเขาเนี่ย
ปึ๊บ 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 โอเค 10 14 อันใช่ไหม 14 อันก็รอแล้วครับ 14 อัน ใช่ไหม เราก็รอ 14 อัน ก็รอกันเลยครับ เราไปแลกชุดไปยิงกันดีกว่า เราเจอเหล็กแล้ว เราเหล็ก แลกชุดเพชรกันเลย ได้ชุดเพชร
หมู
แล้วก็จะมาแลก
เป็นสวนสัตว์
ก็จะไม่พูดนะ จะเงียบๆนะ จะทำอย่างนี้เล่นไปเรื่อยๆเลย โอเคครับผม 14 บล็อกกันแล้ว จะแลกแล้ววะ อาหารนะ อาหารก็เอาแบบนี้กันเลยนะ
อ้วนอ้วน
ไปกันนะ ไปเอาเหล็กดีกว่า
ร้านมันอยู่ตรงนี้ มันไม่เยี่ยวตรงนี้ มันไปเยี่ยวตรงนู้น
กูสาห์ตอบแบบไหนไม่
ขุดอยู่ เพิ่งจะขุดเมื่อวาน
เราก็จะเหล็ก
ไอ้น้ำปลามันอยู่ตรงหลังไอ้หนูบางพอดีเลย
เหล็กเลย
บางพอดีเลย จะอีกนานเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ ตอนนี้คนก็รับไปสิ มันคืนฉี่ มันคืนฉี่ มันวิ่งเข้ามาฉี่เลย
เจ็ดอัน แปดอันแล้ว
ไม่อยากให้มันมาบ้าน ก็จะทำสวนให้สวยๆ จบเลย แต่พูดถึงถ้ามันสร้าง มันจะ
เอาดาบก่อน ดาบแรงก่อน ดาบนี้ก่อนเลย
แก้มที่มันปักไว้
ดาบแรก ก็ต่อด้วย ดาบแรกต่อด้วยกับ pickaxe กากๆ ต่อกันครับ สองอันครับ ก็
เละเหมือนกันนานนานหน่อย ตอน เนี่ย
ต่อ
5 ปีอยู่ในระเบียบ
ต่อกันเลย
พอพ้นทหารแล้วมันก็รื้อ ไม่ต้องกลัวหรอกต่อให้ปูนมันยัง ทะลุออกมาเลย เออเดี๋ยวมันก็ทุบ ทุบดอกออกมา
โอเคจบแล้ว
มีส้วมขี้มีหาเหวอะไร
โอ้เมื่อกี้เกิดอาการ เหล็ก
ยัง 81
หักก้อนเลยนะ
เดินได้ไหมล่ะหลัง81เดินไม่ได้แล้ว หลัง81เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้แล้วพี่มันจะเดินอันตรายด้วยมืดก็มืด
อืม ใช่
ว่างแล้ว
อืม จัดระเบียบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
จัดระเบียบหาเงินนะดิ
เขาจัด
อืม
เราไม่ต้องเข้าไปเรียน
ดูสิมีอะไรไหม
ไม่มี ก็เมื่อกี้งานเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่เชื่อ
มีทองสักก้อนไหมเฮียไม่มีกูเลย
ก็ห่วงหาว่าเขาลง ซื้อเขา
ไปดีกว่า มันมีทองสักก้อนเลยโอ้เครียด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 
เขาระวังใจหาแล้ว เขาโดนเท่าไหร่เขาจะไม่ระวัง
ไปกับเพื่อนเรา
มันไม่ได้อยู่ในประเทศหรอกแต่อยู่นอกประเทศ
อืม
เขาไม่เอา
มันไม่โหลดอะไรวะเนี่ย
เออเขาก็จะ ยึดบ้านยึดช่องขายยึดนู่นยึดนี่
ก็ตอบเองก็ได้วะ ตอบเองก็ได้
จะยึดของ
เองก็ได้
ที่รักนี่จะเอาให้หมดตัวเลย
เดี๋ยว
น่าจะตายซะก่อนนะ ตายแล้วยังไม่สาสมนะ มันต้องอยู่ทรมาน
มันจะไม่ต่อไปไปไป
มันต้องอยู่ทรมานตายไม่สาสมนะตายก็ไม่รู้
ตายไม่รู้
ตายไม่รู้ไม่เห็นต้องให้แม่มันพิการไปอย่างนั้น
ตอนนี้รู้ของพี่สาวยัง
โอ้ไปนู่นเลย ต่อทางนี้ว่ะ ต่อไปต่อไป
อืม
จบไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลย
ประเทศไทย เราอยู่ในตู้นั้นหมด เราจะไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง
โอเคไปเลย
มึงอะถูกทิ้งอยู่ข้างหลังนะประเทศเนี้ย
เอาสีบลูลงแล้วเหรอวะ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พูดไม่อายปาก
เอาชนะครับโอ้โห winner แล้วนะครับ
พูด
ชนะอย่างเคใสกันเลยนะครับ
พูดไม่อายปากเลยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เห็นปะครับชนะนะครับ
เขาทิ้งมึงไว้ข้างหลังประเทศสุดท้ายนะ
โอ้โห my god ชนะแล้ว
อาเซียนยังเป็นประเทศสุดท้ายเลยที่เขาทิ้งไว้
เดี๋ยวจะมีแบบอะไรให้เล่นหรือเปล่า
ต่อให้มีเลือกตั้งนะ ต่อให้มีเลือกตั้งคนก็ไม่เข้ามา ทำอะไรในประเทศ เพราะว่าเขาไปตั้งหลักในที่อื่นแล้วคนไทยก็ไม่ถอนมาหรอกเดี๋ยวก็
ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ